สวัสดีค่ะ พบกับ ANUchida Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ แต่ก่อนอื่น ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ANUchida Channel ได้ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปการตอบข้อมูล เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ผู้หญิงอย่างเราเวลาทะเลาะกับแฟนแล้วชอบหาว่าใครผิด นู่นนี่นั่น สรุปสุดท้าย เอาเฮ้ย เราทำนี่นา แล้วเราก็ต้องดำเนินในการง้อค่ะ หาวิธีง้อจนให้แฟนใจอ่อนให้ได้ แล้วเพื่อนๆล่ะ มีวิธีการง้อแบบไหนกันบ้าง แต่ถ้าตอนเนี้ยแฟนใครกำลังงอน เรามีไอเดียวิธีการง้อมาฝากนะจ๊ะ ใน 10 วิธีง้อแฟนให้ใจอ่อน ดีกันนะคะที่รัก ข้อที่ 1 ขอโทษและแสดงความจริงใจ แน่นอน ถ้าเราทำผิดก็ต้องรู้จักขอโทษ แต่ถ้าจะขอโทษแบบว่าขอโทษแล้วกัน มันไม่โอนะจ๊ะสาวๆ เราทำผิดกับคนรัก เราก็ต้องขอโทษอย่างจริงใจ เน้นนะ เพราะความจริงใจนี่แหละ จะแสดงถึงความรักที่บริสุทธิ์ แต่ถ้าขอโทษอย่างเดียวไม่ได้นะเธอ เราต้องสำนึกที่เราทำผิดด้วยนะจ๊ะ ถึงจะกลับมารักกันแบบเดิม 2. เข้าไปกอดคนที่เรารัก การกอดกันกับคนรัก มันเป็นการแสดงความรักที่อบอุ่นและโรแมนติกมากเลยนะ เวลาง้อกันแล้วคุณแฟนสุดที่รักไม่หาย สาวๆต้องลองเข้าไปกอด พร้อมบอกขอโทษเบาๆกับเขาดูสิ แสดงให้เห็นถึงความอบอุ่นที่เรามีให้เขา และความจริงใจที่เรามอบให้ มันจะเป็นกอดที่อบอุ่นมากเลยล่ะ 3. บอกรัก ย้ำๆซ้ำๆ รักรักรัก คำนี้เขาบอกว่าอย่าบอกบ่อยๆ มันจะดูไม่จริงหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่โดยส่วนตัวแล้วทุกคนอยากได้ยินคำว่ารักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง ถ้าแฟนของสาวๆยังไม่หาย ลองบอกรักดังๆ ให้เขาได้รู้ว่าเรารักเขามากแค่ไหน พูดคำว่ารักที่ออกมาจากความรู้สึก คนรักของสาวๆจะสัมผัสได้ แล้วหายโกรธสาวๆเองจ้า 4. เขียนคำขอโทษ แล้วก็ทำตัวน่ารักน่ารัก การทำอะไรน่ารักน่ารักให้กับคนที่เรารัก มันน่าอิจฉาจริงๆ ยิ่งถ้าเราทำผิดแล้วทำตัวน่ารัก เช่น เขียนข้อความหรือเขียนโน้ตให้เขารู้ว่าเราสำนึกผิดจริงๆ ถ้าแฟนของคุณมาเห็น เขาต้องอ่านและยิ้มไปแน่นอน 5. ทำตัวสายตลก สายทำตัวตลกๆมาทางนี้เลยจ้า การง้อแฟนด้วยการทำตัวตลกๆมันทำให้แฟนสาวๆอารมณ์ดีขึ้นด้วยนะ เพราะมุมตลกบางอย่าง เราก็ไม่ได้ทำให้ใครเห็น เราให้เขาเห็นแค่มุมมุมหนึ่งของเราคนเดียว ทำให้เขายิ้ม การที่เราเห็นคนที่รักมีความสุขเพราะเรา มันคือความรักที่น่าอิจฉามากจริงๆ 6. ชวนทำกิจกรรมที่เขาชอบ เขางอนจนไม่เล่นอะไรกับเรา มันน่าเศร้า แต่สาวๆอย่ายอมแพ้นะคะ เราชวนเขาเล่นกิจกรรมที่เขาชอบดูสิ เช่น เล่นเกมแข่งกันไหม หรือจะไปโยนบอลลิ่ง หรือจะไปตีแบด ชวนกันรักสุขภาพไปในตัวด้วย ถ้าเขาไม่ยอมที่จะไป ลองตื้อสักพัก เพราะตื้อเท่านั้นที่ครองโลก 7. พาไปกินของอร่อยๆ ความชอบส่วนตัวที่เราชอบกินค่ะสาวๆ คิดซะว่าการง้อเขา มันคือโอกาสที่เราทั้งคู่จะได้ไปกินข้าวอร่อยๆด้วยกัน หรือถ้าหากอยากเจอตะมุตะมิกันสองคน ก็ชวนกันทำอาหารกันเองซะเลย มันจะเป็นโมเมนต์ที่เราทั้งสองจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นอีกด้วย ข้อต่อไป ซื้อของขวัญให้กับคนที่เรารัก อาจจะต้องสายเปย์หน่อยๆ แต่ก็ไม่ใช่เปย์ใครที่ไหน ก็คือคนรักของเราเอง การลงทุนให้กับความรัก มันก็ต้องมีบางอย่าง ที่ต้องมอบสิ่งพิเศษให้กับคนที่เรารัก ถ้าเขางอนวิธีนี้ใช้ได้เลยนะ เช่น น้ำหอมของเขาหมด มาอีกวัน ตัวเองตัวเอง เขาซื้อน้ำหอมมาให้ เขาเห็นของตัวเองหมดอะ แฟนเราจะเห็นถึงความใส่ใจของเราทันที แถมหายงอนอีกต่างหาก 9. ปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวก่อน ถ้าทั้งหมดทั้งปวงที่กล่าวมา เขายังไม่หาย ลองปล่อยให้เขาและเราไปตั้งสติ ปล่อยให้อยู่คนเดียวสักพัก แต่ไม่ใช่ปล่อยให้อยู่เป็นเดือน เป็นปีนะจ๊ะ แค่ 2-3 ชั่วโมง ให้เขาได้คิด ทบทวน และตัวเราเองก็ได้ทบทวนด้วย ว่าสิ่งที่ทำให้เราทะเลาะกันมันมาจากสาเหตุอะไร แล้วสาวๆค่อยเข้าไปหาเขาสิ บอกว่าเรารู้สึกยังไง ที่ได้อยู่คนเดียว คิดอะไรได้บ้าง มันน่าจะดีขึ้นนะ ข้อสุดท้าย ปรับความเข้าใจ สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะง้อด้วยวิธีไหนก็ตาม แต่เราก็ต้องมาถึงขั้นตอนปรับความเข้าใจ จะปล่อยให้เรื่องผ่านไปโดยไร้เหตุผลไม่ได้ เราต้องมาปรับความเข้าใจกันว่ามันเป็นแบบนี้เพราะอะไร แล้วปรับตัวแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดไปด้วยกัน แล้วชีวิตคู่ของทุกคนจะไม่โสดโดดเดี่ยว ถ้าเราไม่ปล่อยมือกัน แม้จะเกิดอะไรขึ้น เราปรับตัวปรับความเข้าใจ แล้วแก้ไขไปด้วยกัน คู่ของสาวๆจะเป็นคู่ที่น่ารักอีกคู่หนึ่งเลยล่ะ อย่างไรก็ตาม ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใด มีข้อมูลอยากจะเพิ่มเติมอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ANUchida Channel รับรองเลยว่า เป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นๆอย่างแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ANUchida Channel ได้ผลิตคลิปดีๆต่อไป สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ